สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมมาอยู่วัดศรีสมบูรณ์รัตนารามอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวมา สอบถามกับหลวงพ่อเพิ่นนะครับนมัสการครับหลวงพ่อครับ อัน
เจริญพร
ครับ เว้าความเป็นมาให้ฟังแหน่ครับว่าวัดนี่เป็นไปมาจังไดครับ เพราะว่าเห็นเขามาในวัดแล้วก็สวยงามครับ มีองค์พญานาคมีโบสถ์ที่สวยงามเลยครับเว้าให้ผมฟังแหน่ครับ
วัดศรีสมบูรณ์รัตนารามนี่อาตมาได้ รับความเมตตา ในศรัทธาของ คุณพ่อสุรัตน์คุณแม่ทองศรีวงศ์รักคุณยายสมบูรณ์บุญอินทร์ ตระกูลวงศ์รักเพิ่นได้ น้อมถวายเป็นพุทธบูชา เมื่อปีพ.ศ. 2555 เดิมเริ่มต้นพระอาจารย์สั่งเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมก่อน3 ปี ได้เห็นปฏิปทาของเพิ่นมีความตั้งอกตั้งใจพระอาจารย์ก็เลย ขอเพิ่มเติมเดิมที่เพิ่นถวาย4 ไร่ บาดนี้ขอเพิ่มเติมเป็น6 ไร่จังได้เฮ็ดเป็นวัดว่าอาราม ในการเริ่มต้นสร้างมองนี้เป็นทงนา มองนี้เป็นทงนาลึกเพียงแอวพุ่นนายโยม ลึกเพียงแอวพุ่นได้ถมเอา
โอ้ครับ
4,000 รถ
ครับ โอ
มองเนี่ยถ้าเฮาถมเอา
้ ครับ
สาน้องทิดแก้วที่โยมเห็นนั่นเป็นสาเก่าแก่
ครับ
เป็นสาเก่าแก่โบราณที่น้ำบ่เคยบกเลย
โอ้ครับ
พระอาจารย์ก็ มาสร้างใหม่ๆบ่มีหยังเลยบ่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆ
ครับ
พระอาจารย์ก็ไป มีโอกาสได้ไปอยู่ได้ไปทางวังนาคินคำชะโนด มีความปรารถนาอยากสิได้ต้นชะโนดมาปลูก
ครับ
ในอยากสิได้ต้นชะโนดมาปลูกในวัดเฮาเนาะ
ครับ
พระอาจารย์ก็เลยไปขอนำหลวงพ่อเพิ่น
ครับ
พระอาจารย์ไปขอนำหลวงพ่อหลวงพ่อว่าโอ้ยบ่หารให้ย่านเอาไปแล้วลำบากมันสิได้เอาลงมาคืนแล้วว่า ก็เลยปรารถนาในใจว่าเอาคันสั่นผู้ขาสิลงไปขออยู่ทางล่างดอกเด้อไปย่างลงไปในคำชะโนด
ครับ
ย่างลงไปหอดมีชายผ้าขาวเพิ่นมีชายใส่ชุดขาวเพิ่นบอกว่าอยากได้ต้นชะโนดบ่
ครับ
ให้ลูกศิษย์หยิบเอาเลยเด้อเพิ่นว่า
โอ้ครับ
ลูกศิษย์แกะออกมา19ต้นโยม
ครับ
ชายชุดขาวนั่นเพิ่นหายไปพักนึงเพิ่นกลับมาพร้อมต้นชะโนด3ต้น เพิ่นบอกว่าขอเกิดในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ของพระอาจารย์ร่วมบุญสร้างน้ำกัน
ครับ
พระอาจารย์เอามาปลูกไว้ อยู่นี่ได้2 ปี19ต้นตายเบิดเลยโยม
โอ้ครับ
19ต้นตายเกลี้ยงไม่เหลือเลยเพราะว่าพระอาจารย์หมายไว้ว่าเป็นของเพิ่นให้มา
ครับ
3ต้นนั่นเกิดขึ้นมาได้ปีที่3อยู่ดีๆต้นหนึ่งที่ปลูกอยู่หลังอุโบสถ เหมือนมีไฟใหม่
ครับ
บ่ทันตายพระอาจารย์ไปหดน้ำเอาขึ้นมาใหม่อีกได้ปีนึงตายนี่จากบัดนี้เหลือสองต้นเท่านี้ล่ะที่โยมเห็นนี่
โอ้ครับ
เหลือคู่เดียว
ครับเหลืออยู่คู่เดียวเลย
พอแต่ต้นนั่นตายคู่นี่ซัดขึ้นบักงามเลยบัดคือจังเห็นนี่ล่ะ
ครับ
ได้11 ปีพอดี
ครับ
โฉนดคู่นี้ได้11 ปีพอดี
โอ้ครับ
พระอาจารย์ก็ เริ่มสร้างวัดมาด้วย การทำพิธีบูชาไฟพญานาค15 ค่ำเดือน 11เพิ่นอยากได้พญานาคอ้อมสระนี่เพิ่นมาเข้าฝัน
ครับ ครับ
พระอาจารย์ก็เลยว่าสิเฮ็ดจังไดนอ อันศิลปะศิลปินเจ้าของก็บ่มีเนาะความสามารถในการเฮ็ดบายศรี
ครับ
เพิ่นอยากได้แบบธรรมชาติได้พอ
ครับ
พระอาจารย์ก็เลยว่าเอาคันซั่นก็ ลองเบิ่งสิลองเบิ่ง ก็เลยว่าเฮ็ดจังไดมันจังสิได้อย่าจมไหลหน้าเพิ่นว่า เดี๋ยวบอกหัวงอกๆมันสิถือมีโตออกมาเฮ็ดเอาดอกเพิ่นว่า
ครับ
ตื่นมื้อเช้ามาพ่อใหญ่ที่เราปั้นอยู่นั่นล่ะพ่อใหญ่หัวขาวๆนั่นเราเป็นผู้ใหญ่เก่า
อืม ครับ ครับ
เราถือมีโตมาเราว่าให้พระอาจารย์ว่าอยากสร้างพญานาคเพิ่นว่า ก็เลยพากันมาลองเฮ็ดเบิ่ง มาลองเฮ็ดเบิ่งกะบ่ฮู้สิเฮ็ดจังไดเรามีคนบ่มีคนเฮ็ดเป็น
ครับ
เพิ่นว่าจุดธูป11ดอกเด้อพระอาจารย์ก็จุดธูป11ดอก พวกคุณครูพวก ที่เพิ่นศรัทธาเพิ่นก็พากันมาเฮ็ดใบตองกล้วย24มื้อโยมแล้ว
ครับอืม
24มื้อจังได้เป็นตำนานติดอยู่ในหนังสือพิมพ์ว่าเขาพากันถือเลข3ตัวกัน
ครับ
อยู่นี่เป็นเรื่องมาเพราะแต่เป็นดอกเป็นใบตองกล้วยนี่3
ครับ
ปีพระอาจารย์ก็จังได้มาเฮ็ดให้เป็นนี่ล่ะปูนปั้นที่โยมเห็นอยู่นี่ล่ะ
ครับ
บัดนี้โตนั้นองค์ข้างฝั่งนี่ที่เป็นปู องค์ฝั่งนั้นเป็นปู่ศรีสุโธองค์นี่เป็นย่าศรีปทุมมาเป็นเสมือนร่างแทนบารมีเพิ่นเนาะ
ครับ
มันครบ11 ปีพระอาจารย์ก็เลยให้ปรับใหม่
ครับ
ให้ปรับใหม่ให้เอาร่างเก่านี่ทิ่มปั้นให้ใหม่กำลังเห็นอยู่ตอนนี้ล่ะ
ครับ
กำลังปั้นแล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์รอบสาที่ปรับปรุงให้งามเลยนะให้สมกับ
อืมครับ
เพิ่นอยู่
ครับ
การเห็นบ่เห็นหรือว่าฮู้บ่ฮู้ มันอยู่นำใจศรัทธา
ครับแม่นครับ
แต่เฮายืนยันบ่ได้ว่า
ครับ
เพิ่นมีจริงบ่จริงส่ำใดแต่ว่าถ้าเฮาศรัทธา
ครับ
บัดถ้าเฮาคิดว่าถ้าเฮายากกันใดก็เลยว่าโอ้ยให้การสร้างการก่อสร้างมันไหลไปคือสายน้ำเนี่ยเด้อ มันก็ไปได้อยู่ได้พอมันก็พอไปได้พออยู่พระอาจารย์ก็เลยคิดสร้างทุกอย่างที่สร้างขึ้น
ครับ
จินตนาการขึ้นมาจังเอามาเขียนแบบ
โอ
โบสถ์คือกั้น
ครับสร้างตามจินตนาการเลย
แม่น
ครับ
สร้างตามสัมผัสได้จำจินตนาการโบสถ์นี่พระอาจารย์สร้างแล้วจังมาแต่งนี่
ครับ
อ้าวแต่งเอามาเขียนแบบเขียนแบบแล้วก็แต่งออกมาจังสั่น ซุ้มประตูคือกัน
อืม ครับ
สัญลักษณ์ของหางนาคคำธรรมจักรหมายถึงการจรรโลงพระพุทธศาสนา
ครับ
สิ่งปลูกสร้างที่สร้างขึ้นบ่ว่าที่เป็นเทพเป็นแม่ตะเคียนเป็น ปู่เวสสุวรรณที่สร้างขึ้นมาก็คือปกติคนทั่วไปก็มากราบมาไหว้เนาะ
ครับ
อันใดมันเหมาะสมอันใดมันเป็นตาเก็บไว้ในเป็นที่ระลึกให้คนได้มากราบมาไหว้วัดนี่เป็นความ สุขความสงบในจิตใจของคนเฮายามทุกข์ยากเข้าวัดเข้าว่าพระอาจารย์ก็เลยว่าเอาแม่ตะเคียนว่าไปอยู่น้ำคนเพิ่นก็ย้านขั้นสั่นก็สิเฮ็ดเฮือนให้เด้อผู้ใดมีไม้ตะเคียนก็เอามาวางไว้นี่ มันเป็นเขตวัดเด้คนเฮาสิได้บ่ต้องกลัวต้องย้านแม่นบ่พ่อก็เลยได้สร้างได้เฮ็ดขึ้นมาจังที่เห็นนี่ล่ะ
ครับ ครับครับ ครับ
ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างพระอาจารย์อยากที่สร้างเจดีย์มหานาคแก้วจุฬามณีเป็นเจดีย์เปิดดวง อยู่นี่ล่ะหม่องลานที่ว่างศิลาฤกษ์ของคุณโยมยางไปเบิ่งอยู่นี่ล่ะแล้วก็ที่สร้างพระพุทธไสยาสน์อยู่ตรงทางทิศตะวันออกของอุโบสถ
ครับ ครับ ครับ
ที่เป็นน้ำตกเป็นภูมิทัศน์งามๆให้ญาติโยมได้มาเบิ่ง ให้มาชมในบ้านเฮาเนาะปกติถ้าเฮามีแต่นั่งรถไปชมทางไกลเด้เนาะพอออกเนาะ
ครับ ครับแม่นครับครับครับ
เฮาก็สร้างที่เป็นที่ระลึก ไว้ขึ้นไว้ให้คนมาเบิ่งมาอันนี้เอาอีก100 ปีข้างหน้าก็คงสิเกิดความเจริญรุ่งเรืองไปติ
ครับ
ก็เลยคิดไว้เนาะจึงบอกกล่าวญาติโยมว่าที่มาที่ไปของวัดนี้มีการถวายที่สร้างวัดแล้วเกี่ยวกับพญานาคมีคนถามพระอาจารย์อยู่ว่า เคยเห็นอยู่บ่ พระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ไม่เคยเห็น แต่พระอาจารย์มีจิตใจศรัทธา
อืม
หนึ่ง ศรัทธาหนึ่งสองคือการพญานาคนี่เพิ่นเกี่ยวพันกับนิทานพุทธศาสนาหมายถึงพุทธประวัติแม่นบ่เพิ่นแผ่พังพานให้พระพุทธเจ้า
ครับ ครับ
จึงเป็นการบอกว่าสรรเสริญหรือชื่นชม ในความมีปฏิปทาที่เพิ่นมีศรัทธาแม่นเพิ่นเป็นเชื้อชาติเราอสูรเพิ่นก็มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา
ครับ
จังได้มาสร้างมาแปลงจังได้มีนาคมีบันนาคต่างๆขึ้นประดับประดาให้ดูสวยงามอยู่ในอุโบสถในวัดว่าอาราม อันนี้บ่ได้พาญาติโยมงมง่ายคือเป็นการจรรโลงไว้เข้ารบไว้ว่าเพิ่นเป็นอสูรแต่ว่าเพิ่นเป็นจิตใจที่น้อมนำในพุทธศาสนาเฮาแล้วเฮาเกิดเป็นคนล่ะหมู่เฮาคือบ่น้อมนำในจิตใจแห่งการเจริญในพระพุทธศาสนาพระธรรมคำสอนสอนให้คนเฮาเป็นคนดี แนะนำให้คนเฮาเป็นคนดีถ้าเฮาติดตามเพิ่นรักษาศีลห้าไว้ได้ ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นในจิตใจของญาติโยมในชีวิตในครอบครัวของญาติโยม กะเล่าให้ฟังตำนี้พ่อเป็นความเข้าใจในสิ่งที่เจตนาสร้างพุทธศาสนาเนาะบอกเอาเราแจ้งญาติโยมศรัทธาสาธุชนผู้ใดชุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
กะให้มาอนุโมทนาบุญร่วมกันขออนุโมทนาบุญกับ Sisaket Channel ที่เพิ่นได้เดินทางมาเป็น กระบอกสายศรัทธาขอความสุขความเจริญจงปรากฏแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านทุกวันทุกเมื่อเงินทองไหลมาเทมาสู่มือท่านทุกวันเด้อ
สาธุ สาธุ